ราศีพฤษภนะคะ ต้องบอกว่าไพ่ค่อนข้างที่จะสวยนะคะ โดดเด่นไปในเรื่องของอารมณ์และอาหารการกินเป็นส่วนใหญ่งานค่ะ ก็บอกว่ามีความเอาใจใส่ความละเอียดรอบคอบเรื่องการงานนะคะ การเงินนะคะต้องบอกว่าหมดเปลืองไปกับการใช้ในเรื่องของกิน งานสังสรรค์ช้อปปิ้งรวมถึงค่ะบางคนนะคะมีหุ้นส่วน มีการได้รับเงินจากหุ้นส่วนด้วย ความรักนะคะหรูหราอยู่สบายนะคะ ความรักอิ่มเอมดีมีความสุขโสดค่ะโอ้โหเตรียมตัวเลย ครึ่งปีหลังนี้ค่ะจะได้เจอคนที่มีนิสัยรวยๆเข้ามาจีบอย่างแน่นอนนะคะสุขภาพบางคนเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของตะคริวนะคะ ปัญหาสภาพอากาศการเปลี่ยนแปลงทางอากาศนะคะ ไม่อยากให้เน้นในเรื่องของโชคลาภนะ เพราะว่าดูจากหน้าไพ่โชคลาภยังไม่มีเลย